หากมองมุมการเมือง จังหวัดสระแก้ว ถือเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์ดั้งเดิมของพรรคเพื่อไทย ก่อนการเลือกตั้งปี 62 ตระกูลเทียนทองได้แยกเป็นสองสาย คือสายป๋าเหนาะแห่งเพื่อไทย และสายนายแม่สระแก้วแห่งพลังประชารัฐ ที่ได้แยกตัวออกมาจากกงศรีสอเทียนทอง ซึ่งผลการเลือกตั้งครั้งนั้น ฝั่งเพื่อไทยปราชัยต่อฝั่งพลังประชารัฐแบบราบคาบ กระทั่งการเลือกตั้งครั้งล่าสุด สภาผู้แทนราษฎรชุดปัจจุบัน มีตระกูลเทียนทองอยู่ในสภาถึง 4 คน โดยแยกเป็นสายป๋าเหนาะ2 คน คือสรวงศ์เทียนทอง ในฐานะสสสระแก้วเขต 3 และสุรเกียรติเทียนทอง ในฐานะสสบัญชีรายชื่อ ส่วนสายในแม่สระแก้วอีก 2 คน คือขวัญเรือนเทียนทองในฐานะสสสระแก้วเขต 1 และตรีนุชเทียนทองในฐานะสสสระแก้วเขต 2 ขณะที่การเมืองท้องถิ่นยังมีฐานิชเทียนทอง เป็นนายกอบจสระแก้ว ส่วนสุรชาติเทียนทอง รอบนี้เป็นเพียงอดีตสสกทม ท่ามกลางการต่อสู้แย่งชิงพื้นที่ดุเดือด เหมือนสถานการณ์เริ่มคลี่คลาย เพราะเมื่อไม่นานมานี้เสี่ยบอยสรวงศ์เคยหลุดปากให้สัมภาษณ์ว่า ในอนาคตมีความเป็นไปได้ที่ตระกูลเทียนทองสองสายจะกลับมาอยู่พรรคเดียวกันพร้อมระบุว่าก็เป็นเป้าหมาย อย่างน้อยเอาให้บ้านเรากลับมาเป็นเอกภาพก่อน อีกทั้งยังมีจุดสนใจ คือในวันเกิดป๋าเหนาะเมื่อปี 65 ลูกสาวนายแม่สระแก้ว ได้พาลูกชายหัวแก้วหัวแหวนมากราบคุณลุง และมีภาพปรากฏผ่านสื่อครั้งแรก ถือเป็นการส่งสัญญาณที่ดี
ในฐานะเลขาธิการพรรค ผมก็ต้อง ไปพูดคุย เพราะโอกาสที่ ทั้งสองท่านจะได้กลับมาเป็นสสในอนาคตโอกาสสูงถูกไหมครับเพราะฉะนั้นในฐานะงานผมคือเลขาธิการพรรคผมก็ต้องทำทุกอย่างเพื่อจะให้ พี่ๆกลับมา เพื่อเป็นคะแนนของพรรคเพื่อไทย ใช่ไหมฮะนี่ในฐานะเลขาธิการพรรคในฐานะน้องในฐานะหลานก็ต้องไปคุยครับเพราะว่าเราจะอยู่กันแบบนี้เนี่ยมันก็ไม่โอเคแหละพูดตรงมันก็ไม่โอเคแล้วก็ ผมก็มองว่า โดยความเป็นจริงแล้วเนี่ยเรายังพูดคุยกันอยู่เราไม่ได้แบบ ทะเลาะกันแบบทะเลาะแบบไม่คุยกัน นะเราคุยกันอยู่แต่แค่จุดยืนทางการเมืองเราไม่ตรงกัน ตอนปี 62 นะครับปี 66 ก็อาจจะต้องเพราะว่าพี่ตินุชเขาก็มีตำแหน่งในพรรคถูกไหมครับ เขาก็ยังไปไหนไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นณตอนนี้จนไปถึงวันเลือกตั้งในอนาคตมันก็เป็นหน้าที่ของผมที่ต้องไปพูดคุยคือด้วยความเป็นผู้ใหญ่นะครับ ด้วยความเป็นผู้ใหญ่ เขาคุณพ่อเขาคงต้องคิดแหละนะครับเราเองเป็นลูกเราก็เห็นถึงความอึดอัดของเขาแหละนะครับว่าเราเหมือนเราแตกกันเราแยกกัน ก็เป็นหน้าที่ของผมอีกครับในฐานะลูกที่จะไปทำไอ้นี้ให้มันสำเร็จ เพราะว่าจริงๆแล้วเลือดข้นกว่าน้ำครับ
ครับ
มันยังไงก็แล้วแต่มันแยกกันไม่ออกหรอกครับ
แต่หากมองลึกกว่านั้นผลการเลือกตั้งสสสระแก้วหนล่าสุดแม้ตระกูลเทียนทองสองสายยังรักษาเก้าอี้สสไว้ได้แต่ทว่าเมื่อไปดูคะแนนทั้งสองระบบกลับพบสัญญาณการเปลี่ยนแปลงในหัวเมืองชายแดนบูรพาเพราะผลคะแนนสสแบบบัญชีรายชื่อปรากฏว่าพรรคก้าวไกลมาเป็นอันดับหนึ่งได้ 118,421 คะแนน ส่วนอันดับ2คือพรรคเพื่อไทยได้ 93,523 คะแนนแต่ที่น่าผิดหวังคือพรรคพลังประชารัฐได้เพียง 19,796 คะแนน ผลการเลือกตั้งสะท้อนชัดแบรนด์ลุงป้อมขายไม่ได้ส่วนแบรนด์ทักษิณขายได้ดีกว่าแต่ที่น่ากลัวที่สุดคือพายุสีส้มที่เริ่มก่อตัวในหัวเมืองชายแดนสระแก้วถือเป็นโจทย์ที่ตระกูลเทียนทองทั้งสองสายต้องคิดหนัก หรืออาจจะตรงกับสุภาษิตที่ว่ารวมกันเราอยู่แยกหมู่เราตาย ทีมข่าวการเมืองเนชั่นทีวีรายงาน